สมุนไพรเพื่อสุขภาพ กระชาย กระชายเป็นสมุนไพรไทย สรรพคุณใช้เป็นยาสมุนไพรแก้โรคที่เกิดในปาก เช่น ปากเป็นแผล ปากเปื่อย รักษาบรรเทาอาการจมูกไม่ได้กลิ่น ไซนัสอักเสบ ช่วยย่อยอาหาร เพิ่มสมรรถภาพทางเพศในผู้ชาย เป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยบำรุงกำลัง แก้ปวดเมื่อย แก้อาการวิงเวียน ในการศึกษาทางเภสัชวิทยาพบว่าสมุนไพรกระชาย ยังมีฤทธิ์ในการยับยั้งเซลล์มะเร็ง และฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ พบสารในกระชายสองตัวได้แก่สารแทนดูเลติน เอ และปีนอสโตรบิน ที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หากคุณอยากได้ภูมิคุ้มกันธรรมชาติแบบเร่งด่วน แนะนำให้คุณใช้ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ภูมิคุ้มกันธรรมชาติบรรจุขวด รับประทานแล้วได้ภูมิคุ้มกันภายใน สอง ชั่วโมง สอบถามเรื่อง โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ โทรสายด่วน ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า